ลดอาการปวดหัวได้โดยไม่ใช้ยา อาการปวดหัวเป็นอาการที่มักจะพบได้บ่อยนะคะ ไม่ว่าบางคนจะมีการปวดหัวไมเกรน ซึ่งจะมีความรู้สึกว่าเป็นตุ๊บตุ๊บตุ๊บอาจจะมีปวดกระบอกตาด้วย รวมถึงกรณีที่เรามีไข้ค่ะ ซึ่งอาการที่มักจะมีร่วมกับไข้เสมอก็คืออาการปวดศีรษะนะคะ ดังนั้นค่ะหมอจะมาบอกวิธีลดอาการปวดศีรษะแบบอย่างรวดเร็วเลย โดยที่ไม่ต้องทานยานะคะ รับประกันว่าหลังจากที่ทำอะค่ะจะรู้สึกเลยว่าอาการปวดหัวเราลดลง กระมังแช่เท้านะคะ แล้วก็เป็นน้ำอุ่นนะคะ รวมถึงมีการใช้มะนาวค่ะ แล้วอันนี้เป็นมีดนะคะ การทำคือเราจะฝานมะนาวนะคะ ลงไปในน้ำอุ่นที่เตรียมไว้นะคะ เราต้องการน้ำมันจากเปลือกมะนาวนะ เราไม่ได้ต้องการความเปรี้ยวในการบีบนะคะ แต่ต้องการน้ำมันในเปลือกมะนาวให้ลงไปในน้ำนะคะ อันนี้น้ำที่ค่อนข้างอุ่นจนถึงร้อนนะคะ ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะเอามือจุ่มลงไปได้เพราะมันค่อนข้างร้อนนิดนึง การที่จะเอาน้ำมันจากเปลือกก็คือเป็นการใช้มีดค่ะ ตัดเปลือกแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ได้น้ำมันจากเปลือกมะนาวค่ะ หลังจากนั้นคือสามารถแช่เท้าได้เลย นำน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ มาแช่เท้าประมาณ 20 นาทีค่ะ เท้าประมาณ 20 นาทีนะคะ รวมถึงสามารถใช้มือกวักน้ำแบบนี้นะคะ ขึ้นมาที่บริเวณเข่าค่ะ จะทำให้อาการปวดหัวดีขึ้นมากเลยนะคะทำทั้งสองข้างค่ะ รวมถึงถ้าใครต้องการเช็ดตัวลดไข้นะคะ สามารถเตรียมน้ำมะนาวแบบที่เตรียมให้เห็นนะคะ สามารถเอามาเช็ดตัวลดไข้ค่ะ โดยการเช็ดทิศทางจากแขนที่ไกลกว่าเข้ามาในตัวนะคะ จะทำให้ลดอาการมีไข้ได้ดีมากเลยค่ะ สามารถพบความรู้ดีๆแบบนี้ได้นะคะ ในช่อง Dr.Walai-orn Lee ค่ะ